ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีครับ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ
บล็อกปูพื้น ร็อกกี้บล็อก บล็อกปูพื้นที่ออกแบบตัวก้อนให้เป็นรูปทรงคล้ายตัวต่อ พัซเซิล เพื่อให้การปูเรียบเนียนอย่างต่อเนื่อง ให้อารมณ์ธรรมชาติ ด้วยผิวหน้าเรียบแบบผิวหน้าผาก มีการแบ่งก้อนในลักษณะฟรีฟอร์ม อิสระกระจายตัวอยู่ทั้งก้อน ให้อารมณ์ที่ดูเคร่งขรึม แข็งแกร่ง เหมือนอยู่บนพื้นผาหินธรรมชาติ ติดตั้งง่ายโดยวิธีการติดตั้งแบบบล็อกปูพื้นทั่วไป สร้างบรรยากาศรอบบ้านด้วยธรรมชาติ พร้อมความแข็งแกร่ง รับรองการใช้งานได้เป็นอย่างดี